ดึงดึง ดึงดึง ดึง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 นี่คือคลิปที่จะแสดงให้เห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าที่คุณคิด ถ้าเปรียบเทียบว่าฉลามคืออนุภาคของบุหรี่
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ ที เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะบรรยากาศการเปิดรับสมัครเลือกตั้งซ่อมเขต ห้า ศรีสะเกษศึกสายเลือดทายาทการเมืองอีฟภูมิใจไทยปะทะกุ้งเพื่อไทยคึกคักค่ะ เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สนามเลือกตั้งซ่อมเขต ห้า จังหวัดศรีสะเกษระอุ หลังสองทายาทนักการเมืองชื่อดัง อาจารย์อีฟ ลูกสาวธีระไตรสรณกุลพรรคภูมิใจไทยได้เปิดศึกชิงเก้าอี้กับกุ้ง ลูกสาวอมรเทพสมหมายพรรคเพื่อไทย ผู้ได้ถึงแก่อสัญกรรมอย่างกระทันหัน เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำให้ตำแหน่งสสเขตนี้ว่างลง โดยมีพื้นที่ครอบคลุม สอง อำเภอ ได้แก่อำเภอขุนหาญและอำเภอภูสิงห์ ซึ่งล่าสุดสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดศรีสะเกษได้ประกาศจัดการเลือกตั้งซ่อมในเขตดังกล่าว โดยเปิดรับสมัครผู้สมัครระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ว่าการอำเภอขุนหาญ และกำหนดวันเลือกตั้งในวันเสาร์ที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยพรรคภูมิใจไทยได้ส่งนางสาวจินตวรรณไตรสรณกุล หรืออาจารย์อีฟ ลูกสาวคนเก่งของนายธีระไตรสรณกุล อดีตสสหลายสมัย ซึ่งเคยพ่ายแพ้ให้กับนายอมรเทพในศึกเลือกตั้งที่ผ่านมา ลงสนามครั้งนี้ในนามพรรคภูมิใจไทยอย่างเต็มตัว ขณะที่พรรคเพื่อไทยได้ส่งนางสาวภูริกาสมหมายหรือกุ้ง ลูกสาวคนเดียวของนายอมรเทพ เปิดศึกเลือกตั้งครั้งนี้ เพราะเธอเป็นที่รู้จักในหลายพื้นที่ และเคยร่วมกิจกรรมการเมืองเคียงบ่าเคียงไหล่ผู้เป็นพ่อมาอย่างต่อเนื่อง การรับเลือกตั้งนายธนชกฤษบุตรดีเสาปลัดอาวุโสอำเภอขุนหาญ ในฐานะผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่ ห้า จังหวัดศรีสะเกษได้ชี้แจงทำความเข้าใจแก่ผู้รับสมัครทั้งสองราย พร้อมตกลงให้มีการจับสลากในการจับเบอร์ ปรากฏว่า นางสาวภูริกาสมหมายหรือกุ้ง ลูกสาวคนเดียวของนายอมรเทพได้เบอร์หนึ่งขณะที่นางสาวจินตวรรณไตรสรณกุลหรืออาจารย์อีฟ ลูกสาวคนเก่งของนายธีระไตรสรณกุลได้เบอร์สอง โอกาสนี้นายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในฐานะเลขานุการพรรคเพื่อไทยได้นำสสในพื้นที่และแกนนำร่วมให้กำลังใจอย่างอบอุ่นขณะเดียวกันนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพร้อมสสในพื้นที่และแกนนำต่างพร้อมใจร่วมเชียร์นางสาวจินตวรรณไตรสรณกุลหรืออาจารย์อีฟการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้จึงถือเป็นศึกทายาทการเมืองระหว่างลูกสาวของอดีตคู่แข่งทางการเมืองที่เคยขับเคี่ยวกันมาหลายสมัยและในครั้งนี้เป็นการสานต่อบทบาททางการเมืองของคนรุ่นใหม่ภายใต้ชื่อของสองตระกูลใหญ่แห่งศรีสะเกษท่ามกลางกระแสการเมืองที่กำลังเข้มข้นทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับประเทศ ด้านนายเอกฤทธิ์พร้อมชัยอนันต์ผู้อำนวยการกกต.จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่า ขณะนี้สำนักงานกกต.มีความพร้อมเต็มที่ในทุกด้านทั้งสถานที่บุคลากรรวมถึงการจัดอบรมเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งผู้สมัครและประชาชนเพื่อให้เข้าใจในกฎหมายเลือกตั้งอำเภอภูสิงห์มี แปดสิบหก หน่วยเลือกตั้งรวม สองร้อยสามสิบหก หน่วยเลือกตั้งผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ คนคาดว่าจะมีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งประมาณร้อยละ เจ็ดสิบ ทั้งนี้ศึกเลือกตั้งซ่อมเขต ห้า ศรีสะเกษในครั้งนี้น่าจะกลายเป็นเวทีสำคัญที่ถูกจับตาจากทั้งประชาชนในพื้นที่และระดับประเทศด้วยความเข้มข้นของการขับเคี่ยวระหว่างสองขั้วการเมืองใหญ่ที่มีฐานเสียงแน่นแฟ้นและประวัติศาสตร์การเมืองยาวนานในพื้นที่ศรีสะเกษ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะได้รู้คำตอบกันค่ะ ด้านจังหวัดศรีสะเกษจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวรีกรมหมื่นสุทธนารีนาถค่ะ เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะที่ศูนย์อารยธรรมสามแผ่นดินตึกเก่าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนางสาวชนมนัสรอดบุญธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ถวายพระราชกุศล และพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ โดยมีพระวชิรสิทธิธาดาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีหัวหน้าส่วนข้าราชการศาลทหารตำรวจข้าราชการคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดและพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าพร้อมใจเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกัน พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการสนองเบื้องพยุคลบาทอย่างต่อเนื่องด้วยพระวิริยะอุตสาหะในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยยังประโยชน์มหาศาลแก่ปวงประชาราษฎร์เป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตการสังคมสงเคราะห์การสาธารณสุขโดยทรงรับโครงการต่างๆของสภากาชาดไทยไว้ในพระอุปถัมภ์หลายโครงการและทรงจัดตั้งมูลนิธิอีกทั้งโครงการส่วนพระองค์อีกหลายโครงการโดยเฉพาะอย่างยิ่งมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยซึ่งเป็นองค์กรการกุศลให้การช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากจากอุทกภัยหรือภัยพิบัติที่รุนแรงให้มีขวัญกำลังใจและมีชีวิตที่ดีขึ้นโดยได้จัดทำโครงการจัดและแจกถุงยังชีพพระราชทานโครงการจัดตั้งโรงครัวพระราชทานโครงการช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัยโดยจัดทำบ้านน็อกดาวน์ให้ผู้ประสบภัยได้อยู่อาศัยชั่วคราวและการสร้างบ้านถาวรให้กับผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์นอกจากนี้ยังทรงรับสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีไว้ในอุปถัมภ์เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้หญิงและเด็กที่ประสบปัญหาวิกฤตชีวิตผ่านกระบวนการช่วยเหลือฟื้นฟูเพื่อสร้างความเข้มแข็งในการต่อสู้ชีวิตโดยให้การศึกษาและฝึกอาชีพเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและสถานภาพให้ยืนหยัดได้ในสังคมอย่างเหมาะสมนับเป็นคุณูปการอันไพศาลและเปี่ยมล้นต่อปวงชนชาวไทยเป็นอเนกอนันต์ค่ะ และมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษจัดพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีของวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ณ หอประชุมทีปังกรรัศมีโชติ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ดร.ศรีวรรณเกียรติสุรนนท์ ประธานผู้พิพากษาสมทบ ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษ อดีตนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะกรรมการสภาผู้ทรงคุณวุฒิรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประกาศิตอานุภาพแสนยากร อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษคณะผู้บริหารคณาจารย์ บุคลากรนักศึกษาร่วมพิธีทำบุญตักบาตรและพิธีมอบทุนมูลนิธิหนึ่งทศวรรษราชภัฏศรีสะเกษเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนา มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้รับความเมตตาจากพระวชิรสิทธิธาดา เจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวนเก้ารูปออกรับบิณฑบาต ทั้งนี้เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้มีพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งสถาบันราชภัฏศรีสะเกษขึ้น ต่อมาได้ยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นับเป็นปีที่ ยี่สิบสี่ ในการก่อตั้งมหาวิทยาลัยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้วดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า
เลิกเหล้าได้สามเดือน เปลี่ยนไปเยอะเลย
คือมันไม่ชินเลยอะค่ะ ดูเป็นคนละคนเลย เมื่อก่อนตอนกินเหล้าขอบตาดำเพราะว่านอนไม่พอ แถมยังอ้วนลงพุง จนคนคิดว่าจะเป็นหมูอยู่ละ น่ะ
อืม เลิกได้นะก็ดีแล้วครับ งดเหล้าแค่สามเดือนเอง หน้าจะใส ขอบตาก็ไม่ดำ พุงก็ยุบ สุขภาพก็ดี เออ คือหมายถึงคนนะฮะ
ผมเลิกเหล้ามาสามเดือนแล้วครับ สุขภาพผมดีมากเลยนะครับ แล้วก็มีเงินเก็บ
ทนมาได้ต้องสามเดือน สู้ๆนะครับ
แล้วก็ยังมีซิกแพคด้วยนะครับ
ก็ตามนั้นแหละครับ งดเหล้าเข้าพรรษาแค่สามเดือนเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่เลย